นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาอัปเดตนะครับ หลังจากที่มีการร่วมบริจาคสร้างศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมีใหม่นะครับ ว่าการก่อสร้างศาลหลังใหม่ไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ FC หลายๆ ท่านนะครับ ร่วมบริจาคนะครับ กับทางเจ้าของที่นะครับ มาหลายท่านนะครับ หลังจากที่บริจาคแล้วเพิ่นกะบ่รีรอนะครับ เพิ่นก็ได้ดำเนินการนะครับ สร้างศาลหลังใหม่นะครับ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ กับศาลหลักกิโลนะครับ ตาจันตาเซยายมีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ หลายท่านนะครับ ร่วมบริจาคนะครับ ซื้อหินนะครับ มาเทตรงบริเวณนะครับ ศาลนะครับ เพื่อว่าผู้ที่เดินทางไปมานะครับสิได้ย่างสะดวกสบายนะครับ ในการมากราบไหว้ศาลตาเซนะครับ เพื่อขอโชคลาภนะครับ ในทุกๆ งวดในครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่สร้างศาลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีการนะครับ ทำพิธีขึ้นศาลใหม่ในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2566 นะครับ เดี๋ยววันนั้นค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าพิธีฉลองนะครับ ขึ้นศาลใหม่ศาลตาเซตาจันยายมีนี่ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับว่าศาลหลังใหม่ที่สร้างเสร็จนะครับ จะมีรูปร่างสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนอันนี้คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างของศาลตาเซนะครับ ตาจันยายมีนะครับ ซึ่งทางเจ้าของที่นะครับ ตายานะครับ ท่านสร้างนะครับ เป็นศาลหลังใหญ่นะครับ สร้างหลังเดียวนะครับ คือรวมกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มี FC นะครับ ได้โชคงวดที่แล้ว 605 นะครับ ก่อนจะขึ้นศาลใหม่นะครับ ก่อนจะฉลองนะครับ ขึ้นศาลใหม่ก็ศาลตาเซตาจันยายมีมอบโชคให้ตรงๆ เต็มๆ นะครับ 605 นะครับ เดี๋ยววันที่ 12 จะต้องมีทีเด็ดอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ของตายานะครับ เพิ่นใจดีนะครับ เพิ่นได้มอบสถานที่เห็นว่านะครับ คนที่เดินทางไปมานะครับ มีความศรัทธากับศาลตาเซตาจันยายมีนะครับ เพิ่นจึงได้มอบสถานที่นี้นะครับ ถมที่นะครับ เพื่อสร้างศาลขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อว่าผู้ที่บ่เคยได้มากราบไหว้นะครับ สิได้มากราบไหว้ ได้มาเห็นกับตานะครับ ว่าศาลเพิ่นเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นที่ของตายานะครับ ซึ่งได้ทำนานะครับ ทำนานะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ของศาลตาเซตาจันยายมีนะครับ ซึ่งได้ตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ไปถึง 90% แล้วนะครับ ถึง 90% แล้วนะครับ นะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านฝั่งนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของศาลหลังใหม่นะครับ ตาจันตาเซยายมีนะครับ ซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับส่วนของศาลนะครับ ในส่วนของศาลก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ คือจะมีการนะครับขึ้นศาลใหม่ในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2566 ได้ยินข่าวว่านะครับ เพิ่นจะมีการมีรถแห่มีอะไร ทำพิธีขึ้นศาลนะครับ อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2566 นะครับ บ่แน่นะครับ อาจจะมีปู่เทพนะครับ อาจารย์แมวเพิ่นมาให้โชคลาภอีกนะครับ ในมื้อนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมนะครับ คือทางทีมงานนะครับ ที่เพิ่นทำศาลก่อสร้างศาลเพิ่นก็ได้เตรียมหลายๆ อย่างนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เตรียมมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้นศาลใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ในวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ปี 2566 นะครับ ว่าพิธีขึ้นศาลหลังใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับท่านผู้ชม ถือว่าสวยงามนะครับ หลังใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเพิ่นกะสิย้ายนะครับ หลักกิโลที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ มาไว้ตรงนี้เราจะได้กราบไหว้ได้สะดวกหน่อย เพราะว่ากว้างนะครับ กว้างขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พามาดูนะครับ การก่อสร้างศาลตาจันตาเซยายมีก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกในวันที่ 12 นะครับ พิธีขึ้นศาลใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องอำพล Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ที่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝนก็ตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ